พี่บีม
ครับ
พี่บีมใช่ไหมคะ
ครับ ผมเป็นหมอ อยากให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงสวัสดิการทางการแพทย์อย่างเท่าเทียม
คนที่ชื่อว่าหมอบีมเป็นใคร
รุ่นพี่ฉันไงแต่พี่เขาหล่อมากเลยนะ
นี่คือยาที่ทำให้คนกลายเป็นคนคลั่ง ที่กำลังระบาดในคอนโดของเรา
ยาตัวนี้มันจะมีผลทำให้คนติดเชื้ออย่างรวดเร็ว แสดงว่ายาตัวนี้มันทำให้เสียลูกค้า ถ้าลูกค้าติดเชื้อเป็นคนคลั่งเสียสติกันไปหมด ใครจะกลับมาซื้อยานี้ครับ ผมว่ามันไม่ make sense เลย
เรามั่นใจว่าคลิปนี้ดัง
นี่ครับ แบบนี้ไม่ถูกต้องเลยนะครับ เรายังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าคลิปนี้ถูกปล่อยออกไป มันจะทำให้คนอื่นกลัวและเข้าใจผิดได้ รันพาทุกคนหนีเข้าตึกไปเลยครับ เดี๋ยวพี่อยู่เพื่อนปัดเอง ไปเลยครับ
หมอบีมไป
ถ้าดูจากด้านกายภาพ เขาดูเป็นคนที่รูปร่างแข็งแรง การฆ่าใครสักคนคงไม่ใช่เรื่องยาก